สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้า มื้อนี้ช่องจริงอีสานบ้านนาพาม่วนจ้าพี่น้อง เอ่อมื้อนี้สิมาลำให้พี่น้องเฮาฟังเพื่อคลายเครียดกันค่ะ
ละถึงปัญหาสิรุมเรา ขอมีเพียงสองเฮา แม่นไผเว้าฮ้อ ม ละทางชีวิตมีแต่คลื่นแต่ลมอุปสรรคข้างหน้า สิขอท่าแม่นฟ้าฝัน เจ้าผู้เดียวเท่านั้น โอ้ยเท่านั้นที่เป็นเนื้ออยู่ในใจ ทุกปานใดก็ยอมทน เอ้ยบ่บ่นเลยแต่คำน้อย บ่บ่นเลยแต่คำ น้อย คำประนามใครยามใครหมิ่นอันมนุษย์เดินดินไหนจะพ้นคนนินทา ปากของคนมันยาวกว่าปากกา ว่าช่างเถิดนาขอเราอย่าแค ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือกำลังใจแท้ วันใดหากใครรังแก ฉันเป็นเพื่อนแท้จะปลอบใจยามจน รอยยิ้มเมื่อยามฟ้าใส ถูกใจเมื่อยามเธอมนแม้แต่วันอิ่มวันหิวถ้าเป็นตะคริวก็จะไม่บ่นขอเพียงมีเราสองคนขอเพียงมีเราสองคนจะอยู่ตำบลหนใดก็ ยอม โอ้ยได้ใช้ใจฉันพร้อมบ่สนไผซ้ำไผเว้าไผว่าไผสิมาชี้หน้าว่าโตเจ้าบ่ดียิ่งผู้ดีพร้อมคู่เคียงเดินยิ่งผู้ดีพร้อมคู่เคียงเดินนักเป็นเขาเป็นเนินไหลทางหลุมร่องขอประคองใจพี่ส่วนเสขอประคองใจพี่ส่วนเส ยามหักเฮน้องจะเป็นเสาใจไผเขาเว้าว่าเอ็นเอียงไปเสื้อเบื่อคนเพิ่นเว้าคำนั้นบ่จริง ยิ่งตอนถูกหักหลัง ยิ่งตอนถูกหักหลังฉันเองก็ยังว่าเธอไม่ผิด นางเงาราวรังจิตเพื่อนสนิทคือเราปลอบใจ จงเชื่อฉันนะแม้วันข้างหน้าจะเกิดอะไร ถ้าเจ็บนั้นเจ็บเพราะใคร ถ้าเจ็บนั้นเจ็บเพราะใครก็รู้แก่ใจว่าซ้ำคนหมดทางขวดกับแก้วฉันเก็บแล้วอย่าทำหา เมฆบังตาควันดำไกลจะจาง โชคดีพรุ่งนี้อาจมองเห็นทาง แสงสว่างเรืองขึ้นฟ้าอำไพ ย้ำใช้ได้จิตใจมองมนย้ำใช้ได้จิตใจมองมนแนมบางคนข้างๆคอยเอื้อเทแค่เป็นเพื่อนแท้เคียงไหลเคียงขวัญเป็นเพื่อนแท้เคียงไหลเคียงขวัญยามบ่เห็นใช้ส่วนสิเดมือดึงอาย สิเดมือมาดึงอาย
ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า อ่าช่องจริงของยายอีสานบ้านนาพามวนเด้อจ้านี่พี่น้องจ้า